ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สามนะครับของล้วงลับเจาะลึกจาก เอส พี News นะครับเป็นช่วงคลายทุกข์นะครับกับ เอส พี News ของเรานะครับผม
ครับ
นะครับถ้ามีเรื่องราวร้องทุกข์
ก็ ครับก็ร้องทุกข์มาได้เลยครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับก็
ครับ
ครับ
ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ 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 เก้า แปดครับ
ครับ
ถ้าปรึกษาปัญหาทางกฎหมายเรา
โอ้โหก็ต้องพลาดไม่ได้ครับอาจารย์ประมาณ
ครับ
นะครับสำนักงานอาจารย์ประมาณนะครับให้คำปรึกษาเรื่องกฎหมายฟรีนะครับป้าเต๋าเอ๊ป้าเต๋า
ครับผม
วันนี้นะชาวบ้านในร้องเรียนร้องทุกข์มา เกี่ยวกับเรื่อง การจอดรถอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
ครับ แล้วก็ เขตบางบัวทองอีกแล้วด้วย อันนี้
<laughs>
คือที่เราต้องเอามาพูดคุยสามสามสาม
ครับครับ
อืม
สามสัปดาห์แล้วนะ
อืม
ในเขตบางบัวทองเนี่ย
อืม
ครับ
ผมไม่รู้ว่า ทาง เอ่อเจ้าหน้าที่เนี่ย เขายังไม่กระเตื้องเลย
อืม
นี่ยังไม่กระเตื้อง
ครับ
ไอ้สี่แยกวัดใจ
อืม
ที่เราพูดไปอาทิตย์ที่แล้ว
อ่าครับ
ณวันนี้
อ่า
ทีมงานผ่านไปเพราะว่าต้องผ่านไปเคสที่เราจะมาพูดคุยวันนี้นะ
อืม
ก็ผ่านไปเจอ เอ่อไฟแดงก็ยังคว่ำหน้าอยู่เหมือนเดิม
อืม
แล้วก็คว่ำหน้าอยู่มุมของ สำนักงานเทศบาล อำเภอบางบัวทองเลย
อืม อืม
มีแล้วไม่ใช้มีทำไม
ขอความเห็นใจอยู่ตรงนั้นเลยความอยู่ตรงนี้ความแบบนี้
ครับพอดีทีมงานเราผ่านไปเพื่อจะไปเอ่อ
ครับ ไปติดติด
ไปตรวจสอบว่าเคสที่เขาร้องเรียนมาอันใหม่
ตรวจสอบ
อืม
เนี่ยที่เลยตรงเนี้ยไป
อ่า อ่าฮะ
เป็นถนนเส้นเดียวกัน
อืม
เลยไปเนี่ยมันจะมีเขาบอกว่าตอนเย็นมันจะเป็นตลาดนัดเอ๊ะตลาดนัดยังไงเราก็ไม่เข้าใจ
อืม
เราก็ขับรถไปดูมันก็คือเขาขายของกันบนฟุตบาท นะครับ
อืมบนทางเท้าเนี่ยนะ
รู้สึกอ่าบนทางเท้าตรง ช่วงหน้าหมู่บ้านลภาวันนะครับ
อืม
จากถ้าสมมติว่าเป็นถนนบางกรวยไทรน้อย
ครับ
อืม
จากแยกบางพูเนี่ยตรงเข้ามาถ้ามาจากรัตนทิเบศนะจากแยกบางพูเลี้ยวเข้ามาเนี่ยประมาณสักห้ากิโลก็จะเจอรถติดเลย
อืม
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 คือบางวันก็จะติดตั้งแต่ไฟแดงเลี้ยวเข้ามาติดเลย
ครับ
ติดตรงช่วงนี้คือติดเพราะอะไร
อืม
คนที่ใช้ยวดยานบนท้องถนนที่จะกลับบ้านเนี่ยก็ร้องเรียนมาทางเรา
ครับ ครับ
บอกว่าลำบากมากเลย
มีภาพไหมอยากอยากเห็น
มี เดี๋ยวไปชมภาพกันก่อน
ครับ
อ่า
นะ เป็นไงครับป่าเต๋าป่าเติม
โอ้โห
โอ้เป็นไง
ตอแต
ต่อแต่
<chuckles>
คือแม่ค้าก็ไม่ได้ลงมาขายข้างล่างนะ
<laughs> ครับ อืม
อ่า
แต่ว่าอย่าลืมนะเขามาขายของเขาจะต้องมีรถมาด้วย
ครับ อ่า
อืม
รถแม่ค้าหนึ่งนะ รถผู้มาใช้บริการซื้อของอีกหนึ่ง
อืม
หนึ่งแถวที่พูดนี่คือแถวหนึ่งนะ
ครับ ครับครับ
แต่ว่ามันจะมีอีกคือมันที่จอดมันไม่พอไง
อืม อืมผมกำลังผมกำลังจะถามว่าเขาไม่มีที่จอดให้เหรอ
ฝั่งตรงข้ามก็มีที่จอดละ อ่ะมันขายของบนทางเท้าอ่ะ
ครับ
มันก็ไม่มีที่จอด
อืม
คราวนี้มันก็จะลำบาก
ครับ
คราวนี้ คนที่จะผ่านไปมาเนี่ยจะต้องติดจะต้องรอ
อืม
รถที่อยากจะซื้อกับข้าวก่อนที่จะกลับบ้าน
อืม
ช่วงเวลาเร่งรีบเนี่ยประมาณสักสี่โมงครึ่งถึงห้าโอ้ยยันไปถึง
อืม
จานมืดอะไรครับ
ทุ่มหนึ่งเลยยันมืดเลย
อืม
ครับ
ตรงช่วงนี้รถติดมาก
แล้วมันติดมันติดยาวนะใน
ครับ
ติดยาวครับ
ภาพอะ
ใช่ใช่
ยาวครับยาวครับติดนานแล้วก็คือเพราะที่นานนี่คือรถจะเข้าจะออก
อืม อืม
บางคันก็จอดซ้อนคันรอเพื่อจะให้ใครออกแล้วค่อยเข้า
ครับแล้วไม่มีเจ้าหน้าที่เหรอครับ
อะไรประมาณนี้ ก็ไม่รู้ว่าเขาเดินมาบ้างไม่เดินบ้างคือไม่เอาจริงเอาจังถ้าดูแล้วนะ
อืม
อืมฮึอืมฮึ
ก็คือลักษณะที่ทีมงานเราลงพื้นที่แล้วไปดูเนี่ยคือว่าเจ้าหน้าที่ไม่เอาจริงจัง
แต่ไอ้ตลาดนัดแบบเนี้ยจริงๆแถวบ้านป๋าเติมก็มีนะ
อืม
อ่า
ครับ
แต่ปัญหาแบบเนี้ยไม่ค่อยมีเพราะจริงๆแล้วอันนี้ไม่ใช่เจ้าหน้าที่อ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
อ่า
อปพล
เจ้าหน้าที่ของของตลาดเขาเอง
อืม
อืม
เขาเอง
ไอ้ คือคือลักษณะนี้มันไม่เป็นตลาดไงป่าเติมคือคนมาขายกันบนทางเท้าอ่ะ
อืม อ๋อ
มันก็เลยริมถนนริมฟุตบาท
อ่ะแล้วเขาเขา เขามาขายแล้วใครดูแลเขาอะ
ก็นี่ไงผมก็ยังรู้ไม่รู้ว่าไม่ทราบว่าหน่วยงานไหนเนี่ยรับผิดชอบ
ครับ อืม
ก็คือ อ่ะอย่างบนทางเท้าเนี่ยถ้าอยู่ในเขตเทศบาลเทศบาลก็ต้องดูแล
เทศบาล
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ไอ้จอดถนนรถยนต์เนี่ยก็ทางเจ้าหน้าที่จราจร
อืม
แล้วผมต้องบอกด้วยเนี่ยว่าใครดูแล
อืม
อืม
ถูกไหม
นั่นน่ะเลย
คืออย่างเขาร้องเรียนมาเนี่ย ผมว่าในในเว็บผู้ว่าจังหวัดนนท์ก็คงไม่มากก็น้อยต้องมีบ้าง
อืมอืม
ใช่ไหมแต่เรื่องการดำเนินการเนี่ยมันไม่ใช่แค่วันสองวัน มันเป็นปีมาแล้ว
ครับใช่ใช่
คือเขาซื้อบ้านอยู่อย่างเงี้ยเขาก็คงไม่อยู่วันเดียวอ่ะ
อืม
อืม
เขาก็อยู่กันเป็นปีมันก็ติดกันเป็นปีอ่ะ
อืม
อืมเขาจะเข้าออกหมู่บ้านนี่
ใช่ใช่ใช่
เพราะจริงๆแล้วบางบัวทองเนี่ยบอกตรงๆว่าหมู่บ้านก็เยอะ
รถมันก็ติดนะ
โอ้ย
ชุมชนก็ใหญ่นะครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูผมว่านะเดี๋ยวมีเรื่องร้องเรียนอีกตรง
ครับ
อืม
ไหนรู้ไหม
ครับ
ที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่เนี่ย
อือฮึ
นี่คือพูดไว้ก่อนเลยในเขตบางใหญ่เนี่ยคุณควรไปดูแลเลย
อือฮึ
ไปดูให้ดีเลยว่าใครควรจะดูแลอะไรตรงไหน
ถูก
ถ้าเซ็นทรัลเปิดเมื่อไหร่แหละ
<laughs> ครับ
คือตรงนั้นมันแคบ
ตรงไหนอะ
อ่า
อ้าวตรงโค้งของตรงข้ามกับ
เซ็นทรัลเปิดตรง
บางใหญ่ซิตี้ไง
ครับ
อ๋อ
อ่าตรงติดกับสถานีรถไฟฟ้าใหญ่ด้วย
ทั้งเวิร์กเลยครับ
อ๋อตรงนั้นจะขึ้นเซ็นทรัลเหรอ
ขึ้นใกล้จะเสร็จแล้วครับ
เปิดพฤษภานี้ได้ยินว่าอย่างนั้น
อ๋อ
ครับ
ใหญ่ที่สุดในอาเซียน
เหรอ
ครับใช่
อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้
อ๋อ
เป็นเฟสติวัลเลย
เขานะ ไม่ได้โฆษณานะ
เหรอ
เออ
โอ้ผมว่าอย่างนี้ไม่ต้องห่วง
ครับ
มาเฟียมาก่อนเลยแท็กซี่
อ่า อ่าครับเพราะตรงนั้นมีอยู่แล้วไอ้ที่เราไป
อืม ครับ
อืม
ดูว่าเขาจอดรถแท็กซี่กันอ่าเคยที่
อ่าเราเคยบอกไว้อะ
เดี๋ยวอีกหน่อยตรงนั้นของอาออฟก็จะได้รับการแก้ปัญหา
ครับ
โดยที่เขาเลื่อนมาอยู่ตรงนี้แทน
<laughs>
<laughs>
อาออฟจะไม่เห็นแล้วไม่มีแล้วแท็กซี่แต่
เออ แท็กซี่ที่จอดตามป้ายรถเมล์ไม่มีแล้ว
ไม่มีไม่มี
อืม
ย้ายมาอยู่ที่แทน
อ่ะจริงๆคนบางคนดูในดูที่เราเนี่ยนะดูในช่องเราหรือว่าดูที่เราทำรายการอยู่เนี่ย
อืม ครับ
คือมองว่าเฮ้ยบางบัวทองมันอยู่นอกเมืองหรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่แล้วครับคุณต้องมาดูใหม่นะถ้าคุณมาบางบัวทองเนี่ยถ้าคุณถ้าคุณขากลับนี่คุณกลับช่วงสี่โมงคุณจะไปแครายคุณต้องใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงกว่าจะถึงแครายคุณจะอ้างว่าทำรถไฟฟ้าหรืออะไรผมไม่ไม่ทราบแต่ถามว่า
<chuckles> ครับ ครับ
อืม
พอช่วงเย็นปุ๊บ สะพานตรงข้ามแยกแครายก็มีสองเลน
อืม
บางช่วงเวลาก็เหลือเลนเดียวแต่รถมา
ครับ
อืม
ทั้งหมดหก
เดี๋ยวรถไฟฟ้าเสร็จแล้วน่าจะดีขึ้นมากครับ
อ้าวเขาเลิกใช้รถกันหรือเปล่าล่ะ
นั่นแหละเลย ผมก็ว่าครับ
<laughs> อันนี้ต้องวิงวอน
อืม
นะต้องขอร้อง
ครับ
นะครับเจ้าหน้าที่หรือว่าที่เกี่ยวข้อง
ครับ
อืม
นะครับไม่ว่าจะทางเทศบาลหรือว่าเจ้าที่จราจร
ครับ ครับ
อืม
นะครับก็ช่วยไปดูแลนิดนึงเพราะว่าตรงนี้เขาร้องเรียนมาทางเรา
ครับ ครับก็ก็ยังให้กำลังใจเจ้าหน้าที่อยู่นะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไอ้นั่นเราเราก็เข้าใจบางทีเจ้าหน้าที่ท่านก็
ครับ ครับ
ไม่พอเพียงหรือว่าไงแต่ก็ควรจะจัดสรรให้หน่อย
ไม่ใช่ ไม่คงจะไม่มีผู้อิทธิพลนะนะผู้มีอิทธิพล
ครับ
นะคงไม่มีนะในพื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่หน้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะ
ไม่มีครับ <laughs> ครับผม
คือคือก็อยากจะบอกบอกทุกคนนะว่า
ไม่มีนะ ครับ
ครับ
รักษาระเบียบวินัยกันหน่อย
ครับ
ใช่ใช่
คือจริงๆมันอยู่ที่ที่ตัวเราเองอะ
ใช่
ช่วยเหลือสังคมซึ่งกันและกัน
ใช
ครั่บผม
ใช่ ก็มันอยู่ที่จิตใต้สำนึกของแต่ละคน
อืม
ครับครับ
นะ ว่า เราเนี่ย ควรจอดไหม จอดแล้วรถหลังมันจะติดไหมดูกระจกหลังนิดนึงบางคนสงสัยซื้อรถไม่เคยดูกระจก
อืม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มีอะไรนะมนุษย์ป้า
มองหลัง อืม
ต้องระวังให้ดี นะครับก็สนุกสนานกันนะ
ครับ อ่า
ครับ
ครับผม
ครับก็ฝากไว้นิดนึงนะครับตรงช่วง ถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับช่วงหน้าหมู่บ้านลภาวันนะครับก็จะลงไปซื้อกับพวกกับข้าวซื้อของใช้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็เป็นห่วงรถคันหลังแล้วก็เป็นห่วงรถที่จะติดมาด้วยนะครับเพราะว่าติดนานมากเป็น
ครับ อือฮึ ครับ ครับ ครับผม
ครับก็ฝากไว้นะครับก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
อือฮึ
ก็ไปดูแลนิดนึงครับ
ครับผม
ครับอันนี้ก็ ต้องฝากกันทุกสัปดาห์
อือฮึอือฮึ
นะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะหน่วยงานไหนเราก็ให้กำลังใจทุกหน่วยงานครับช่วยกันแก้ไขปัญหาสังคมนะครับ
ให้กำลังใจกันครับให้กำลังใจ ครับ
นี่คือสิ่งที่เราต้องการนะครับไม่ว่าจะปัญหาไหนๆนะครับก็ช่วยกันได้
ครับ
ครับ
เพราะเพราะเราคนไทยด้วยกันนะครับ
ครับ อือฮึ
ครับ
ครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
อืม
ช่วงต่อไป
ช่วง
ช่วง
ช่วงใหม่ช่วงใหม่
ต่อไป
ช่วงต่อไปเดี๋ยวเราไปพบกับตำรวจเพื่อประชาชนครับ
ครับ